ตามเรื่องต่อครับ FC
ไม่เอาหลักฐานมา ที่หลักฐานปลอมกูก็ทำได้ แล้วกูจะใส่ร้ายใครกูทำได้ นะ
ขออนุญาตครับผม
กูมีกระบวนการในการทำกูมีกระบวนการในการทำของกู เพราะฉะนั้นนะครับฝากถึงช่องอีดีมีแตกนะที่อยู่ต่างประเทศนะมึงคิดว่ามึงเจ๋งมึงเปิดหน้ามาหากูนะ ช่องอีดีมีแตกนะครับไปลงข่าวว่าผมไปโกงแชร์ไปล้มแชร์แล้วมีหมายจับมึงเอาหมายจับมาให้กูดู แล้วกูกำลังให้ทีมงานตำรวจของกูเช็คอยู่นะ มึงจะคิดว่าสิ่งที่มึงทำทุกวันนี้มันถูกต้อง มึงไม่ชอบลุงพล มึงไม่ชอบคนนู้นมึงชอบคนนี้ นะครับมันก็ส่วนของมึงกูไม่สามารถให้มึงมาชอบลุงได้หรอก แล้วมึงคิดว่ากูชอบมึงเหรอแน่จริงมึงเปิดตัวมาเปิดตัวเลยช่องอีดีวีแต่มึงเปิดตัวไม่ใช่แม่งไปก๊อปเสียงคนอื่นมาลง เหี้ยสมองหมาเป็นยาไฟพวกมึงนะครับฝากถึงด้วย นะครับถ้าคิดจะชนต้องเปิดหน้าชนอย่างกูนี่นะครับ กูไม่ได้กลัวหรอกหมายลงหมายเรียกหมายจงหมายจับกูไม่ได้กลัวนะครับ กูก็ผ่านอะไรมาเยอะนะครับชีวิตของกูเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะถ้าไม่รู้จักกูเนี่ย นะไปพิมพ์ชื่อกูได้เลยว่ากูชื่ออะไรนามสกุลอะไรไปดูได้เลยว่าประวัติกูเคยมีไหมไม่เคยมีเรื่องเสียหายกูไม่เคยมีประวัติ นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่มึงลงแบบนี้นะครับทำให้กูเสียหายกูจะให้ทีมงานทนายกู นะครับไปแจ้งเรื่องที่กท.แล้วก็ทีมไซเบอร์ นะครับเดี๋ยวรู้จักกัน แล้วสิ่งที่มึงทำแบบนี้กูไม่โอเค ครับกูเห็นมึงลงอย่างนี้มาบ่อยแล้วกูไม่ตอบโต้นะ แต่คลิปนี้กูเหลืออดกับมึงมากๆพวกมึงทำ ถามว่าหลักฐานเนี่ยไอ้คอมเมนต์ไอ้ไลน์ปลอมกูก็ทำได้เหี้ยไปเอารูปกูไปใส่ไลน์เนี่ยกูก็ทำได้กูไปเอารูปใครอะรูปพี่เสือมาใส่เป็นไลน์เนี่ย
อืม ได้หมด
กูก็ทำได้ ไอ้ไลน์ปลอมเฟซปลอมกูทำได้ไหมกูทำได้ คอมเมนต์คุยกันทักไลน์คุยกันนู่นนี้หลักฐานส่งสลิปกูทำได้หมดแหละ
อืม อืม
ที่พวกมึงทำเนี่ยนะครับ
อ่อน
ปัญญาอ่อนจริงๆกับสิ่งที่มึงทำเนี่ยนะครับเลอะเทอะ หมายเรียกยังไม่มีออกหมายจับ ปัญญาอ่อนไหม มึงทำข่าวคิดว่ากูโง่เหรอ นะกู38 ปีแล้วนะจะ40แล้วนะไม่ให้เด็กๆแล้วนะ
เราจะดีเครดิต
มึงคิดว่าไอ้เหี้ยหมายเรียกไม่มีสักใบเลยแต่ออกหมายจับ นะครับแล้วตำรวจผมรู้จักหลายคนไม่ใช่ผมไม่รู้จักนะครับ สายคิดหาทำฝากถึงมึงด้วยนะช่องอีดีมีแตดนะครับ อีดีมีแตดนะครับ นะมีอะไรเอามาลงให้หมดนะกูจะได้เก็บหลักฐานทีเดียว มึงข้ามตม.มาเมื่อไหร่นะ เรียบร้อยนะ แล้วมึงคิดว่ามึงจะไม่กลับไทยไม่เป็นไร นะแล้วก็อีกช่องหนึ่ง นะช่องใครก็แล้วแต่อีรูหลวมหรืออีอะไรนะอีกตัวหนึ่งนะมันคิดว่ามันได้กลับไทยก็ไม่เป็นไร มึงกลับไทยมาเมื่อไหร่มึงโดนนะครับกระถิ่นรองมาเลยพวกมึงอะนะครับมึงเอาความจริงมาคุยดีนะครับ มึงเอาหมายจับมาโชว์ดิมึงเจ๋งจริงอ่ะไอ้เหี้ยหนังสือที่มึงลงไปเนี่ยใครก็พิมพ์ได้ นะครับไอ้เหี้ยมึงเลอะเทอะกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้กูไปหาทนายวันนี้ผมไปหาทนายนะครับทีมงานทนายขึ้นมา2 คนเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ปรึกษาทนายด้วยจะดำเนินการกับช่องมึงเนี่ย กูจะเอาช่องมึงให้ถูกปิดเลย นะ จะเล่นช่องมึงให้ถูกปิดเลยแม้กูทำอะไรมึงไม่ได้มึงอยู่ต่างประเทศแต่กูจะเอาช่องมึงให้ถูกปิดเลย การที่มึงทำสื่อแบบนี้มันไม่โอเคนะครับทำสื่อนี้มันไม่โอเค นะครับคุณมีโซเชียลไม่ใช่คุณเล่นโซเชียลแบบผิดๆนะครับ นะ FC ฝากถึงช่องนิมิต8นะครับเจอกันทุกช็อต นะ ครับ
ชื่อช่อง
ได้คือมันลงอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสียหายนะครับชื่อช่องแม่งก็ไม่น่าครบแล้ว
ชื่อช่องก็ไม่น่าฟังแล้ว
ใช่ คือมันลงอย่างเงี้ยมาประมาณ4 เดือนแล้ว
อืม
อืม
4 เดือนแล้วตั้งแต่พี่มาอยู่กับลุง ได้ 3-4 เดือน
อืม
ตอนนี้พี่อยู่ลุงมาจะเป็นปีแล้ว
แต่เราก็ปล่อยผ่านตลอดใช่ไหม
ไปผ่านตลอดแต่พี่ไม่เห็นหมายสักใบเลย
อืม
อืม
หมายอยู่ไหน
ค่ะ
พอลี่พี่ถามหน่อย
ค่ะ
การที่ออกหมายจับใครสักคน เฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ
นั่น
อ๋อ
นี่ไง
พี่เสือ
เอาต่อ ไม่มีหมายโอเคครับผู้การขอบคุณมากผู้การ เดี๋ยวผมไปแจ้งฟังครับผู้การครับ ครับครับ ได้ครับ ครับครับได้ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผู้การครับ
5 4 3 2
ต่อเลยครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่ต่อด้วย นะ FC เดี๋ยวผมให้ FC ดูเลยครับ ให้ดูถึงกระบวนเดี๋ยวผม จะให้ FC
โอเค
ดูอะไรครับ นะครับ นี่ครับ แค่เรากรอกข้อมูลไปนะครับชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็รหัสเนี่ย FC ดูนะครับดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นะ มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ
มันจะเป็นเว็บใช่ไหมฮะ เว็บที่ใช้ตรวจสอบ
ครับมันจะขึ้นคดีอาญาเนี่ยเลขหมายเลข0ดูนะครับ
อืม
ดูนะครับคดีอาญาหมายเลข 0คดีหมายจับ0ผู้มีหมายจับ0เห็นไหมครับนี่คดีของกู0พวกมึงทำอะไรกันอยู่
อืม
ฮะ นะครับ พวกมึงทำอะไรกันอยู่
อืม
พวกมึงเล่นอะไรอยู่0ไหม
อืม
นี่คือ
ศูนย์
ศูนย์ไหมคดีอาญา0คดีหมายจับ0คดีหมายจับ
ผลการสืบค้น
เนี่ย0ไหมเป็น0ไหมดูไหม
น่าจะมืดแล้ว
จอมืดแล้ว
แล้วเนี่ย
หน้าจอมืดแล้ว
จะดูดิ0ไหมดูไหม0ไหมขึ้นมาอย่างเงี้ย0ไหม
จ้าศูนย์
ศูนย์ทุกรายการ
ศูนย์ทุกรายการไหม
ครับ
เนี่ยหมายส้นตีนอะไรของพวกมึง
อืม
ฮะ พวกมึงได้รายการมึงคิดว่ามึงเจ๋งมึงคิดว่ามึงทีมงานของมึงคนเดียวเหรอกูก็มีทีมงานเนี่ยคดีพวกนี้มันมีไหม ถ้าคนมีคดีมันจะขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3ถ้าเช็คเข้าไปในกรมตำรวจ
ครับ
มึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงคิดว่ากูไม่มีทีมงานตำรวจเหรอ
อืม
กูไม่เจ๋งจริงกูไม่มาอยู่กับลุงพลหรอกพวกมึงจำเอาไว้นะครับอย่าทะลึ่ง เล่นข่าวกันให้ดีๆหน่อยนะ ถึงกูไม่ใช่คนมุกดาหาร นะครับแต่กูก็มีเส้นสายอยู่ที่นี่ พวกมึงเตรียมรับกรรมกับสิ่งที่มึงทำไปเลยมึงเห็นไหมคดีอาญา0มึงเห็นไหม เห็นไหมครับมึงเห็นพวกมึงเห็นกันไหม คดีอาญา0เห็นไหม ผู้มีหมายจับ0เห็นไหมสน.ธรรมศาลาเห็นไหมสน.เนี่ยสน.เนี่ย0เห็นไหม ผู้มีหมายจับ0เนี่ยกูมีคดีอะไร เพราะบัตรกูขาวสะอาดไอ้เหี้ยกูมีคดีก็มาวันที่12เนี่ยที่ต่อยคนนั่นแหละ
อื
เพิ่งจะมีคดีนี่ใช่ไหม
มึ งจะเอาคดีอะไรกูถามนะนี่มึงจะเอาคดีอะไรพวกมึงเล่นข่าวอะไรกัน นะกูฝากถึงมึงด้วยนะช่องอีลีมีแตกนะครับ
ปอน รถคันนี้กลับมาอีกละ
มึงเห็นไหมไอ้เหี้ยข้อมูลพวกนี้มึงคิดว่ากูทำไม่ได้เหรอกูทำได้หมดแหละ
จอดอยู่
อันนี้ส่งมาจากนะครับนะส่งมาจากกรมตำรวจนะครับนี่ครับส่งมาจากกรมตำรวจนะครับ
ส่งมาจากกรมตำรวจ
ส่งมาจากกรมตำรวจนะครับมึงจะคิดว่ามึงมีเส้นสายตำรวจคนเดียวเหรอ นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่
ฝากมึงด้วยนะอีลีมีแต่
นะฮะ
ก็ได้เคลียร์ชัดเจนแล้ว
โอ้ยคอยไหม
นี่นะครับ
ของนาทีหนึ่งน่าส
นี่
<chuckles>
งสาร
ดูไว้นะมันมีช่องอีดีมีแต่หาพี่ถูกออกหมายจับ
อ่า
วันนี้เหรอ
นะเอาว่าพี่ไปคดีโกงแชร์
อ่า
ไอ้เหี้ยมึงดูนี่คดีอาญาเป็นศูนย์ไหม
ทุกอย่างมันเช็คในเว็บได้หมดแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะทุก
อา
เช็คในเว็บไม่ได้เขานี่ข้อมูลลับ
คน ออกข้อมูลลับนะฮะอ๋อ
ใช่ คดีอาญาเป็นศูนย์เห็นไหม
นะฮะ อันนี้ใครส่งมานะพี่
ทีมงานที่รู้จักพี่เป็นตำรวจไปกันนะ
ไม่สายตรงมาเลย
นะไม่มีนะฮะไม่มีนะทุกอย่างศูนย์นะฮะทุก
คดีอาญาเป็นศูนย์ ผู้มีหมายจับเป็นศูนย์
ทุกอย่างศูนย์
คนนะครับ
ผู้มีหมายจับเป็นศูนย์เห็นไหม
นี่
เห็นไหมครับ ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มึงทำนะช่องอีดีมีแต่นะมึงเตรียมรับกรรมนะครับมึงข้ามตอหม้อมาเมื่อไหร่ที่สุวรรณภูมินะกูจะได้บทล็อกมึง นะครับมึงเล่นข่าวแบบนี้นะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ก่อน
โอเคครับ
นะไปต่อกันต่อนะ
ครับผมครับ
ครับพี่นาทีสู้ๆเด้อเป็นกำลัง
คือ
ครับโอเคครับ
ใจให้
มันให้ข่าวว่าผมไปโกงแชร์
ประมาณนี้นะ FC เนาะก็เนี่ยนะครับ
ผมเล่นแชร์ไม่เป็นครับ
อ๋อคือ
นะแต่ผมเล่นเท้าแชร์เป็น
พี่เขากล่าวหาพี่นทีไปโกงแชร์นะ
นะเพราะผู้หญิงสวย
FC โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแมงทับบูชาแนลครับ